สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาสำรวจเทคนิคการสื่อสารนะคะ ที่ช่วยให้รับมือกับสถานการณ์ที่แบบชวนอึดอัด หรือบางทีก็เป็นคำพูดที่อาจจะทำร้ายจิตใจกันได้ เราได้แรงบันดาลใจหลักๆ มาจากหนังสือ วิธีพูดเพื่อรับมือด้วยศิลปะทั้งฟูหรือทั้งฟูนะคะ แล้วก็มีมุมมองข้อคิดจากแหล่งข้อมูลอื่น ๆ ที่น่าสนใจด้วยค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับ เหมือนว่าเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ คือการหาวิธีพูดคุยที่มันสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อลดความขัดแย้ง และก็สำคัญเลยคือ รักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ แม้ในสถานการณ์ที่มันท้าทายมาก
ใช่เลยค่ะ แนวคิดหลักของทั้งฟูเนี่ยน่าสนใจนะ เปรียบการสื่อสารเหมือนเป็นศิลปะป้องกันตัวทางความคิด เน้นลดการปะทะ
ๆ ใช่ครับ หัวใจสำคัญเลย ไม่ใช่การเอาชนะค้าคานกัน แต่คือการหาทางออกอย่างสันติอย่างมีสติ ผู้เขียนคือแซมฮอนเขาก็จะเน้นเรื่องการเปลี่ยนคำพูดเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ไปเลย
มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ จากข้อมูลที่เราดูมา อย่างเรื่องบัตรเครดิต ปกติอาจจะถามแบบตำหนิหน่อยๆว่าทำไมไม่ไปจ่ายบัตรเครดิต
ครับ ฟังดูแรงนิดนึง
ใช่ค่ะ แต่แนวทางนี้เขาแนะนำให้เปลี่ยนเป็น คราวหน้าถ้าจะจ่ายบัตรเครดิตไม่ทัน ช่วยบอกฉันหน่อยนะ ฉันจะได้ไม่ไปใช้มัน คือมองไปข้างหน้าแทน
อ๋อ ครับครับ การเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ มันช่วยลดการตั้งการ์ดของอีกฝ่ายได้เยอะเลยนะ คือแทนที่จะรู้สึกว่า เอ๊ะ โดนกล่าวโทษเรื่องที่ผ่านไปแล้ว เขาก็อาจจะเปิดใจ แล้วก็มาช่วยกันหาทางแก้ไขปัญหามากกว่า
จริงค่ะ หรืออย่างการคุยกับลูกๆก็เหมือนกัน แทนที่จะตำหนิว่าทำไมลูกไม่ถามครู
ครับ อันนี้พ่อแม่หลายคนอาจจะเผลอพูดไป
อาจจะเผลอได้ค่ะ ลองเปลี่ยนเป็นแนวโค้ชแบบว่า คราวหน้าถ้าลูกเรียนไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าการบ้านทำยังไง ก็ปรึกษาหรือถามคุณครูเลยนะ
แบบนี้เป็นการให้กำลังใจให้เขากล้าที่จะแก้ปัญหาเองด้วย ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับหลักการ AAA ที่มีพูดถึงในรีวิวเหมือนกันนะครับ คือ awkward ที่แปลว่ามันอาจจะรู้สึกงุ่มง่ามติดขัดในช่วงแรก
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ แล้วสุดท้ายคือ automatic คือพอฝึกบ่อยๆ มันก็จะกลายเป็นธรรมชาติทำได้เองโดยไม่ต้องคิดมาก
แสดงว่าทักษะพวกนี้ไม่ใช่ว่าฟังแล้วจะทำได้เลย ต้องผ่านช่วงawkward ก่อน แล้วก็ต้องตั้งใจ apply บ่อย
ถูกต้องครับ มันต้องอาศัยการฝึกฝน แล้วมันจะกลายเป็นธรรมชาติไปเอง
ๆ มีอีกประเด็นเรื่องทัศนคติด้วยอะที่บอกว่าเมื่อเราเชื่ออย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้น อันนี้มันเกี่ยวกับการสื่อสารยังไงคะ
เกี่ยวมากเลยครับ คือถ้าเราเชื่อว่าเราสามารถรับมือสถานการณ์ได้อย่างสงบ สติเราก็จะมา มันจะส่งผลต่อการเลือกใช้คำพูด น้ำเสียงของเราโดยตรงเลย ทำให้เราไม่พลั้งพลากพูดอะไรที่อาจจะเสียใจทีหลัง
หรือบางทีก็เลือกที่จะไม่พูดในจังหวะที่ไม่ควรพูด แม้ว่าจะถูกยั่วยุก็ตาม
ใช่ครับ การนิ่ง การเลือกที่จะไม่โต้ตอบทันที ก็เป็นส่วนหนึ่งของศิลปะการสื่อสารเหมือนกัน แล้วก็นอกจากทั้งฟูเนี่ย แหล่งข้อมูลอื่นๆ ก็มีพูดถึงเรื่องการแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงกับความรู้สึกด้วย
อ๋อ แยกสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ กับสิ่งที่เราคิดหรือรู้สึก
ครับ พอแยกได้มันก็จะช่วยให้เราสื่อสารได้ตรงประเด็นมากขึ้น ไม่ใช่อารมณ์นำจนเกินไป
ทั้งหมดที่คุยกันมาเหมือนจะกลับมาที่จุดเดียวกันเลยนะคะ คือการสื่อสารอย่างมีสติ
ใช่ครับ การเลือกใช้คำพูด ท่าที จังหวะอย่างรอบคอบ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ไว้ด้วย
เป็นเรื่องของทักษะจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่สัญชาตญาณ
ครับ ต้องเรียนรู้ ต้องฝึกฝน แล้วก็ปรับใช้ไปเรื่อยๆ
สุดท้ายนี้มีข้อคิดหนึ่งที่น่าสนใจอยากฝากไว้ให้ลองไปคิดกันต่อนะคะ คือนอกจากการใช้เทคนิคเหล่านี้เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งแล้วเนี่ย ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง การที่เราตั้งใจเลือกใช้การสื่อสารที่สร้างสรรค์อย่างตั้งใจแบบนี้ มันจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง แล้วก็สร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้น ในรูปแบบที่เราอาจคาดไม่ถึงได้อย่างไรบ้างคะ อันนี้น่าคิดต่อเหมือนกัน
อืม เป็นมุมที่น่าสนใจมากครับ
ชอบเล่มนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้กำลังใจ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน EP หน้าค่ะ